วัคซีนโควิด สิบเก้า คืออะไร วัคซีนโควิด สิบเก้า คือการฉีดสารที่ปลอดภัยเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ เพื่อกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย สร้างสารแอนติบอดีต้านเชื้อโคโรนาไวรัส วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร เมื่อฉีดวัคซีน ร่างกายจะสร้างสารแอนติบอดีต้านเชื้อไวรัส เมื่อฉีดวัคซีนครบสองครั้ง ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้สร้างแอนติบอดีที่สามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ ประโยชน์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ป้องกันการตายจากโรคโควิด สิบเก้า ป้องกันป่วยรุนแรงจากโรคโควิด สิบเก้า จนต้องเข้า ไอ ซี ยู ลดความเสี่ยงติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า แต่ผู้ฉีดบางส่วนอาจยังจะติดเชื้อได้ การฉีดวัคซีนช่วยป้องกันคุณและคนที่คุณรัก ไม่ให้ป่วยหนักและเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ป้องกันอาการป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า จนต้องนอนโรงพยาบาล ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครนนทบุรี